ยังไงนะซีซั่น3
นะเอ๊ะและน้องโอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์สัปดาห์นี้น้องโอ๊ะจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
ดูสิครับนะเอ๊ะ หอยทากตัวนี้กำลังเดินอยู่ มีคราบอะไรด้วยเหรอครับ
อ๋อคราบที่ว่าคือเมือกหอยทากสารที่หลั่งจากตัวหอยทากเพื่อป้องกันการบาดเจ็บขณะเคลื่อนที่บนพื้นผิวขรุขระใช้รักษาแผลตามตัวและซ่อมแซมเปลือกอีกทั้งช่วยป้องกันฝุ่นละอองเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่อาจเป็นอันตรายต่อมันนั่นเองครับ
แล้วเรานำเมือกหอยทากมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
โอ้ได้เยอะแยะเลยล่ะครับเพราะเมือกหอยทากประกอบไปด้วยน้ำกว่า 95% และสารสำคัญต่างๆเช่นอัลลันโทอินคอลลาเจนอีลาสตินสารปฏิชีวนะธรรมชาติ glycolic acid โปรตีนเข้มข้นสารเหล่านี้มีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวช่วยลดเลือนริ้วรอยรอยแผลเป็นจากสิวและเพิ่มความเต่งตึงให้กับผิวเราจึงนิยมนำเมือกหอยทากมาทำเครื่องสำอางและยาเช่นครีมบำรุงผิวยาสมานแผลนั่นเองครับ
โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียว แต่สุดยอดเลยครับนะเอ๊ะ ติดตามเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรงและ TikTok NSMThailand เวลา สองทุ่มตรง